ดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆจะได้มาเรียนรู้กันในเรื่องการเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆโดยใช้คำว่าหนักกว่า เบากว่า และเท่ากันค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้กันในเรื่องนี้นะคะ เด็กๆจะต้องไปโยกย้ายส่ายสะโพกกับคุณครูฟ้าก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันในเรื่องการเปรียบเทียบสิ่งของต่างๆ โดยใช้คำว่าหนักกว่า เบากว่า และเท่ากันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีสิ่งของต่างๆ มาให้เด็กๆเปรียบเทียบกันค่ะ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ข้าวสาร ดินสอ ใบไม้ ลูกบอล ขวดน้ำ และยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งของต่างๆ อะไรหนักกว่า เบากว่า และเท่ากันค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าเครื่องชั่งแบบสองแขนค่ะ ไว้ใช้เปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองอย่างค่ะ เมื่อคุณครูวางสิ่งของลงไปบนตาชั่งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า จะเอียงลงด้านล่าง ส่วนของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักเบากว่า จะลอยสูงขึ้นค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่ข้าวสารกับใบไม้นะคะ เด็กๆคิดว่าของสิ่งไหนที่หนักกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวสารนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งข้าวสารเอียงลงด้านล่าง แล้วของสิ่งไหนที่เบากว่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ใบไม้นั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากใบไม้ลอยขึ้นด้านบน ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าสิ่งไหนหนักกว่าเบากว่าแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะเด็กๆ มาดูกันที่ลูกบอลและขวดน้ำกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะ เด็กๆคิดว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ ขวดน้ำหนักกว่า แล้วอะไรที่เบากว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลนั่นเอง คุณครูวางสิ่งของบนตาชั่งทั้งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดินสอสองแท่งนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร ทำไมไม่มีสิ่งของอันไหนเอียงลงด้านล่าง หรือลอยขึ้นด้านบนเลย เพราะอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เพราะดินสอทั้งสองแท่งมีขนาดและน้ำหนักที่เท่ากันนั่นเอง ทำให้ตาชั่งทั้งสองฝั่งไม่เอียงลงด้านล่าง หรือไม่ลอยขึ้นด้านบน
คะเราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฟ้ามีคำถามมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะคำถามของคุณครูฟ้าคือ ข้อที่หนึ่ง สิ่งของชนิดไหนหนักกว่า สิ่งของชนิดไหนเบากว่า ตักติ๊ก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  เมื่อเด็กๆตอบคำถามคุณครูฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆตอบคำถาม ส่งมาให้คุณครูฟ้าและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ